สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมแบตตี้หว่องจะพาทุกท่านเข้ามาชมบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 33 นะครับ ที่จัดขึ้นที่Challenger Hall Impact เมืองทองธานีนะครับ ปีนี้จะมีรถใหม่ๆ อะไรยังไงบ้างนะครับ ทั้ง Eco Car แล้วก็รถหรูๆต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับ ตามมาเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีรถน่าจะทุกยี่ห้อที่มีขายอยู่ในเมืองไทยนะครับ มาโชว์ในงานครั้งนี้นะครับ ทีนี้รุ่นไหนนะครับ ยี่ห้อไหนรุ่นไหนที่มีอะไรพิเศษเด่นๆบ้างนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นด้านหน้าผมเนี่ยนะครับก็เป็น BMW F30 Series 3 ตัวใหม่นะครับ ด้านหลัง Mitsubishi Mirage Eco Car นะครับแล้วก็ Suzuki Swift Eco Car เช่นเดียวกันนะครับส่วนซ้ายมือนี่ก็คือ Ford Territory นะครับเป็น SUV ตัวล่าสุดของค่าย ทีนี้รุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นจะมีอะไรเด็ดๆยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกันครับ ตามมาเลยครับ